สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่วัดแล้วนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็ มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผม เอาเต็นท์มากางนะครับ เป็นเต็นท์สำหรับ แขกเหรื่อที่มาในงานนะครับผม แล้วก็โรงทานนะครับ โรงทานจะอยู่โซนนี้นะครับผม ซึ่งแอดก็มีโรงทานขนมจีน แล้วก็ของหวานนะครับผม ก็ ตอนนี้เต็นท์มากางแล้วนะครับ ส่วนด้านในศาลา ก็ของ กองบริวารอะไรนะ อันบริวารกฐินนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ก็มีทั้ง ของที่เขาเป็น อะไรนะ ทำมาทำบุญต่างหากอีกส่วนหนึ่งนะครับผม อีกกองหนึ่ง แล้วก็มี อัฐ เขาเรียกอัฐบริขารหรือเปล่านะครับ ที่ซื้อมาก็มีครบ ของมาครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ ยังจัด โต๊ะหมู่ โต๊ะต่างๆเพิ่มนะครับผม ซึ่งพื้นก็นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าคือ มันอะไรนะ ยังไม่ทำความสะอาดนะฮะ ก็ส่วนพื้นก็ยังไม่ได้ล้างนะฮะ คิดว่าคงไม่วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็คงได้ล้างพื้นนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ ขัดให้สะอาดนะครับ แล้วก็จะเรียงต่างของต่างๆนะครับผม เพราะว่าของมีมาเยอะแล้วนะฮะ เยอะมากนะครับ เยอะมาก แล้วก็ ชาวบ้านเสียงข้างล่างก็คือตัดหญ้านะฮะ ตัดหญ้ารอบวัดนะครับผม ศาลงศาลาก็มาพร้อมแล้วนะฮะ <coughs> แล้วก็ชาวบ้านมา เก็บกวาดนะครับผม มาเก็บกวาด บริเวณรอบวัดนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะได้ตั้งกฐินแล้วนะครับผม ชาวบ้านพ่อผู้ใหญ่นะครับผม มาร่วมแรงร่วมใจกันกวาด <coughs> ปัดกวาด รอบวัดนะครับผม นะ เต็นท์ก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวว่า เดี๋ยวใกล้วันแล้วนะครับ เดี๋ยวไอ้ตั้งวันที่ 4 นะครับ ถวายวันที่ 5 นะครับ พระอาจารย์ท่านก็ ทำกิจของท่านอยู่ข้างล่างนะฮะ มีญาติโยมมาแวะมานะครับผม เดี๋ยวพาอัปเดต ดูรอบๆศาลาวัดนะฮะ โต๊ะไม้หินอ่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ มีที่นั่งเพิ่มขึ้นนะครับ มีที่นั่งเพิ่มขึ้น นะครับ จากมาวันแรกก็คือ ไม่มีที่นั่งเลยนะฮะ ตอนนี้ก็มีเก้าอี้ ก็มี FC บริจาคมานะฮะ เก้าอี้ประมาณ 20 ตัวมั้งครับผม หรือว่าเกินนะ เยอะเหมือนกันนะครับผม เก้าอี้ก็ มาใช้ในโรงทานนะครับผม แล้วก็เก็บกวาดบริเวณโดยรอบนะฮะ ก็ชาวบ้าน เริ่มอะไรนะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ก็เก็บกวาด เนี่ยตัดหญ้านะฮะ ด้านหน้าวัดนะฮะ ส่วนสีองค์พระนี่ก็ ทาสีใหม่หมดแล้วนะครับ สวยนะครับ คือสีซื้อมาทีเดียวนะครับ มี ผู้มีจิตศรัทธานะฮะซื้อสียี่ห้อเลยนะฮะมาก็เลยทา ทุกองค์พระเลยฮะนี่ก็คือเงาเลยนะฮะได้สีขององค์พระใหม่ทั้ง พระองค์เล็กตรงนี้นะครับผมแล้วก็ พระศิวลีด้วยนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปที่อยู่ ในศาลาด้านในด้วยนะครับผม ก็ เห็นไหมครับสีมีมานะครับช่างคือช่างเราเองนะเราก็ส่วนหนึ่งก็จ้างนะฮะ <coughs> ก็ได้ของใหม่ โดย รอบวัดเลยนะครับเดี๋ยวว่ากุฏิก็ได้ศาลาก็ได้ศาลาใหม่นะครับ แต่ว่าต่อไปอนาคตก็คือ ไอ ศาลาทางเดินรอบศาลานี้เดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูขั้นด้านล่างนะฮะ ด้านล่างก็คือ หลังที่จะทำกุฏิใหม่นะครับ หลังที่จะทำกุฏิใหม่จะอยู่ ด้านล่างนะฮะ ตอนนี้วัดเหลือพระอาจารย์ท่านเดียวนะครับ พระอีกองค์หนึ่งนี้เขา ย้ายไปอีกวัดหนึ่งแล้วนะครับผม นะครับจะมาดูศาลาไอ้พระกุฏิหลังเก่านะครับ ซึ่ง ผุพังแล้วนะครับผม จะเป็นหลังนี้นะฮะหลังที่แมวนอนอยู่ นะครับจะรื้อหลังนี้นะครับ ทำเป็นกุฏิ2ชั้นนะครับผม เพราะว่าของข้างบนเอามาไว้ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ทำความ ปรับ สี ของไอ้นี่ของศาลานะครับผมเนี่ย จะรื้อตัวเก่าไม้ตัวเก่ากับศาลาตรงเก่านะครับผม จะรื้อตรงนี้เพื่อจะทำกุฏิใหม่ตรงนี้นะฮะกุฏินี้ก็จะอยู่ ข้างของกุฏิพระอาจารย์นะครับผม อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าปลวกมันกินหมดแล้วนะกุฏินี้นะ ก็ จะรื้อกุฏินี้นะครับผมแล้วก็จะทำเป็นกุฏิ2ชั้นนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านบอกว่าอยากได้อยู่ หลังศาลานะครับผมเพราะว่า จะได้ เงียบความเงียบด้วยนะครับผม เนี่ยฮะเพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นที่ที่เหมาะ นะครับผมกุฏิหลังนี้ก็เก่าด้วยนะครับก็แค่ล้อมแค่สังกะสีนะครับ เนี่ยเป็นกุฏิ ทรุดโทรมนะฮะ อันนี้ก็เป็นกุฏิเก่าของพระอาจารย์องค์ก่อนนะครับผม เป็นกุฏิคือปลวกอย่างนี้แหละฮะ <coughs> เป็นกุฏิเก่าของพระอาจารย์องค์ก่อนนะครับผม มันก็ได้ผุพังแล้วนะฮะหมดอายุแล้วครับหมดอายุการใช้งานแล้วปลวกขึ้นหมดแล้วนะครับ นี่ฮะปลวกกินเนื้อไม้หมดแล้วนะครับผม นี่ก็เป็น <laughs> รังปลวกแล้วฮะจะรื้อหลังนี้แหละครับ ส่วนไม้หลังอันไหนที่ใช้ได้เราก็จะเอาให้ ช่างเขาสาวใหม่นะครับแล้วก็ เอามาขึ้นรูปใหม่นะครับเมียว แมว <laughs> นะฮะจะรื้อหลังนี้นะครับเพราะว่าหลังนี้จะอยู่ โซนมาทางหลัง ศาลานะครับผมก็ เดี๋ยวจะงบประมาณก็ยอดบริจาคต่างๆก็ยอดอนุโมทนา ร่วมทำบุญด้วยก็จะเอามาร่วมสร้าง กุฏิของพระอาจารย์หลังใหม่นะครับผม ก็ ส่วนด้านบนพื้นกระเบื้องนี้มี FC ที่เขา จอง ทั้งหมดแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเหลือตรง ศาลาหลังเก่านะครับผมก็ จะทำศาลาพระอาจารย์ใหม่นะครับ กำลังดีไซน์กันแล้วนะครับแต่ว่ายังเหลือแต่ว่า จะทำในเค้าโครงแบบไหนนะครับผม นี่นะเพราะว่าพระอาจารย์ท่าน ให้ตัดต้นไม้ออกแล้วนะเดี๋ยวมาวัด ตมนะครับเราว่าจะใช้เสาขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ใช้เหล็กเท่าไหร่แล้วก็จะได้สั่งเหล็กมาเลยนะครับ แล้วก็จะได้ขึ้นเขาขึ้นโครงประกอบเลยนะครับนี่คือจากหลัง ศาลามานะก็จะเป็นกุฏิหลังเก่าของพระอาจารย์องค์กรนะครับองค์กรที่ซึ่งนานมากแล้วนะ เกือบ20 ปี30 ปีแล้วครับหลังนี้ฮะ นะครับก็เป็น กุฏิที่ เก่ามากนะครับเก่ามากนะครับผม ก็จะรื้อนะฮะเดี๋ยวหลังกฐินเสร็จนี้ก็จะรื้อหลังนี้ออก แล้วก็จะเริ่มสร้างกันแล้วนะฮะ เพราะว่าไม้ ต่างๆก็ได้ผุพังกันหมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะ มันผุพังคือมันอยู่มาหลายสิบปีแล้วนะครับ ปลวกก็ขึ้นนะครับแต่ต่อไปเนี่ยที่จะทำนี้ก็คืออยากจะเป็นเสาปูนโครงเหล็ก นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นพื้นไม้นะครับตามที่ ได้แผนกันไว้นะครับผม ก็จะว่าจะได้ทำ บันไดทำทางเดินอะไรให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ฝ่ายช่างเราจะออกแบบมาได้ <laughs> แบบไหนนะฮะแต่คร่าวๆคือเสา9ต้นนะครับ ก็อยู่ข้างๆกุฏิพระอาจารย์นะตรงนี้นะฮะ แต่ก็เราจะทำให้สวยงามที่สุดนะครับผมเพราะว่า มันจะได้คงอยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบริเวณโดยรอบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ